เดี๋ยวมาดูชุดบนก่อน ชุดบนนะครับ ก็จะมีปั๊ม Racing Boy นี่เป็นตัว S1 ปั๊มลอย 14 มิลนะครับ ชุดหน้าก็จะมีนี่กระจก winglet
สวัสดีครับผมก็อยู่กับร้าน Bbikeshop เช่นเคยวันนี้ก็จะพามาดูเจ้า CBR500 2019 กัน คันนี้ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูชุดบนก่อน ก็จะมีปั๊ม Racing Boy นี่เป็นตัว S1 ปั๊มลอย 14 มิลนะครับ ชุดหน้าก็จะมีนี่กระจก winglet พับได้นะครับ เวลาเราไม่ใช้งานเราก็พับเก็บอย่างนี้ก็ได้ หรือพับขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่เวลาพับขึ้นไปอย่างเงี้ยต้องขันน็อต แล้วก็เกียร์โยงนะครับของฟาเกียร์นี่ตัวนี้พักเท้าพับได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กระปุกจะเป็นของ Racing Boy ทรงกลมครับ คันนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ EP หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ EP นี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย